สวัสดีครับ T Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผล FC ครับ
โดยเจ้าบ้านครับ อยู่อันดับ 9 ของตารางคะแนนนะครับแข่ง 17 นัดมี 22 คะแนนครับส่วนทางราชบุรีทีมเยือนเนี่ยอยู่อันดับ 5 ครับแข่ง 17 นัดมี 29 คะแนนครับ
เอาครับเขาดาวแล้วนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับ แล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับเป่านกหวีดเริ่มเกมครับเจ้าถิ่นนครราชสีมามาสด้า FC เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนครับ กีดี้คันยุก แล้วจ่ายตรงนี้เอาแล้วครับเข้าซ้ายของแม่เนี่ยครับมีโอกาสซัดแล้วครับเดนิสมูริโลครับแต่ว่าติดเซฟของกำพลแล้วครับ เอาครับพลิกบอลตรงนี้ครับ คาราบูเอขอยิงด้วยซ้ายแม่ยังไปตรงตัวครับของธนชัยหนูราชสุดท้ายแย่งมาได้ครับเจสซี่เคอร์แลนเข้ากลางมากีดี้คานยุกเอาแล้วครับทางซ้ายมีออตตาร่ากีดี้แต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้แม่กำพลต้องปัดออกหลังไปครับ
จังหวะแบบน่ากลัวจริงๆครับกินคันยุค
กีดี้คานยุกดวลกับลีแจซุงไปทางขวาครับเจสซี่เคอร์แลนเปิดเข้ามาแม่ล้มคว่ำในกรอบเขตโทษออตตาร่า
ผู้ตัดสิน จะหยุดก็ต่อเมื่อมีสัญญาณจากห้อง VAR นะจังหวะนี้ว่าออตตาร่าเนี่ยโดนปะทะอะไรเข้าไปหรือเปล่าครับ นี่ไงฮะ มีในหูมาแล้วครับคุณเจษฎาครับขอภาพช้าผู้บรรยายดูหน่อยได้ไหมครับสักจังหวะหนึ่ง อยากรู้ว่าโดนอะไรเข้าไปครับ ต้องเช็คฮะจังหวะนี้ดูครับออตตาร่าโดนอะไรฟิลิปโรเลอร์นะครับ มือขวาครับ
นี่ครับ
นี่ครับ มันหนักพอจะเป็นฟาวล์ในเขตโทษหรือเปล่าเป็นลูกโทษหรือเปล่าครับ อยู่ที่อาจารย์ต่อพงศ์เลยครับคุณต่อพงศ์โรเลอร์ก็บอกเขาขยับนิดเดียว
คือสัมผัสก็ต้องดูว่าสัมผัสมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาละครับผู้สินคุณต่อพงษ์สมสิงห์มองแล้ว
ครับ ครับ แล้วโอ้โห
โอ้โหเราให้เป็นจุดโทษครับเอาครับเริ่มเกมมา33นาทีฝั่งเจ้าถิ่นสวัสดิ์แคทได้จุดโทษแล้วครับจากการเช็ค VAR เอาครับลุ้นประตูที่ 12 ในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับเดนิสมูริโลดวลกับกำพลปฐมอัดกุล
ครับ
ผู้สินให้สัญญาณ เดนิสมูริโลยิงลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับพุ่งไปคนละทางเลยครับสำหรับกำพล
ทุกอย่างถูกต้อง perfect solo rocker โชว์ซะเลยครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับแขนขวาของโรเลอร์ครับไปแตะเอาออตตาร่าทิ้งตัวล้มลงไปเป็นจุดโทษครับ เนี่ยมุมนี้จะเห็นฮะ แล้วมูริโลวิ่งเข้ามาแปด้วยซ้าย ไปมุมทางขวามือของกำพลเป็นประตูเรียบร้อยครับหลงทางครับกำพล
ถือว่ายิงลูกนี้ได้เด็ดขาดมากนะครับ ถือว่ายังมีลุ้นดาวซันโวฤดูกาลนี้เลยครับเดนิสมูรินโลครับ
ยิดิคันยุครับ
เอาครับบอลทางซ้ายครับ มีโอกาสจะได้ประตูนำห่าง 2-0 นะครับ ทีนี้คานยุกเปิดเข้าไปแม่ยังมงเคลียร์มาได้ แถว 2 ยังเป็นของฝั่งเจ้าถิ่นครับยกมาทางซ้ายตรงนี้คานยุกไม่มีธงล้ำหน้าแล้วกดมาติดบล็อกครับเป็นปวีครับช่วยไว้ได้ในจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของฝั่งเจ้าถิ่นนครราชสีมา
super save ครั้งที่2ของกำพลครับจังหวะนี้กิดิคันยุคนี่หลุดไปแบบ จะๆแล้วครับ
เสือแล่นราชบุรีก็ถอยมารับกันเร็วครับ ไหลไปที่เอกนัท ล้มคว่ำไปผู้ตัดสินว่าไง เอาครับผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับ ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับเป็นเจ้าถิ่นนครราชสีมามาสด้า FC ขึ้นนำราชบุรีมิตรผล FC ไป1-0ครับ กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันต่อนะครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับเล่นสั้นครับมาที่คาราบูเอย้อนกลับมาให้กับซีเฟนลองจิวแม่ต้องปัดเลยครับธนชัย จะบังก่อนครับสิทธิโชค อุ้ยแล้วต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินคุณต่อพงศ์ครับเอาละครับเป็นฟรีคิก
ด้วย สไตล์การเล่นของเจ้าตัวครับเข้ามาช่วยทางสิทธิโชคนะฮะแล้วก็เดินสอยขาหลังไป
โอ้ในกรอบนี่มีทั้งลีแจซุงนะครับปวีก็ขึ้นมาครับ หลองจิวเปิดไปอู้ยังเกรงคอรอมงเคลียร์มาครับ ปฐมชัย คาราบูเออู้ยแล้วโดนรุมไปแล้วอู้โห
โอ้โห
ลูกนี้เข้าหนักเลยครับ
น่าจะ
ลีแจซุงครับ
ไม่รอดแล้วครับแกโดนใบเหลืองไปแล้วนะฮะและใบที่2เป็นใบแดงไปเลยครับลีจาซุง โอ้โห แม้จะบอลแต่ว่าลักษณะการเข้ามันอันตรายมากแล้วนะฮะ
เนี่ยครับคือลีจาซุงพยายามจะบอกว่าเล่นที่บอลนะครับดูครับจังหวะที่คาราเบ้เสียบอลครับแล้วกิดี้คันยุกเนี่ยจะพลิกเล่นครับ
เนี่ยบอลแหละฮะแต่ว่ามันมาแบบโอ้โห ถ้าไม่โดนบอลล่ะ นะฮะ
ดูครับ ปฐมชัยเสือสกุล เปิดมาทางซ้ายตรงนี้สิทธิโชคกันหนู เก็บบอลลงแต่งเข้าขวาลูกนี้สิทธิโชคแล้วไหลย้อนกลับมา คาราบูเอ มาที่ปฐมชัยครับอุ้ยลูกนี้ครับ
อุ้ย
แม่วางเท้ายิงแล้วบอลไปฉลับด้วยครับเป็นลูกเตะมุมของราชบุรีมิตรผล FC ปฐมชัยเปลี่ยนมาทางซ้าย ลอสเซมี่คาราบูเอ คาราบูเอเลี้ยงจี้แล้วเปิดด้วยขวาตรงนี้เข้าไปอุ้ยแล้วมงเช็ดจังหวะนี้ครับแม่จังหวะของอภิวัฒน์เพ็งประโคน
สุดท้ายบอลผ่านหน้าประตูไปไม่ได้อะไรครับ
บอลอยู่ที่นารากร ออกมาทางซ้ายที่ซีเฟนลองจิวครับเปิดครอสเข้าไปลูกนี้แล้วโขกมาดูครับแต่ว่ามีเสียงนกหวีดมาแล้วครับ แม่ผู้สินมองว่าฮาเวียร์ปาตินโยไปทำฟาวล์จังหวะนี้ ทัชนนท์ย้อนกลับมาครับ เอาครับเจสซี่เคอร์แลนอู้แล้วไหลมาตรงนี้มีธงไหมเอาครับหลุดเดียวไปแล้วแล้วแตะเข้าซ้ายชิดชนกลูกนี้แล้วยิงไม่ได้ครับยังแค่
โอ้โห
1-0 ครับ
ชิดชนกครับโอ้โหจังหวะนี้ทำตามตำราทุกอย่างแล้วหลุดเดี่ยวไปแล้วแต่ออกข้างแล้วจะยิงด้วยซ้าย สุดท้ายหลักไม่ดีบอลข้ามคานไปครับนี่ฮะบอลไซด์ก้อยจากเพื่อนไปครับหลุดเดี่ยวมากำพลทำอะไรไม่ได้ครับต้องทำได้แค่นี้ฮะแล้วขาหลักมันไม่มั่นคงนะทำให้ยิงไม่ดีครับด้วยขาซ้ายนี่ฮะ
โอ้โหเกมนี้ควรจะจบไปแล้วครับแต่ว่ายิงปลิ้นเท้าออกไปเฉยเลยครับอ้าวแล้วดูจังหวะนี้มีอะไรครับผู้ตัดสิน เอาละครับ
นี่ฮะ
เกมเนี่ยครับจะมีดราม่าท้ายเกมหรือเปล่าครับ
กำแพงเป็นปึกเลยนะทางโคราช ฟิลิปโรเลอร์ครับ
เช็คความพร้อมให้สัญญาณครับ ฟิลิปโรเลอร์ปั่นติดกำแพงครับโอ้แล้วต้องดูว่าจะมีนกหวีดมาไหมครับโรเลอร์ไปอีกที แล้วต้องชมเจสซี่เคอร์แลนเลยครับเคลียร์ออกข้างไปยังเป็นบอลทุ่มของราชบุรีและผู้ตัดสินครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับก็เป็นเจ้าถิ่นนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป1-0 ครับ